สิบเอ็ด วิธีคิดเพื่อปูทางชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นคำพูดง่าย เขียนง่าย แต่ว่าทำได้ยากมาก เพราะคนส่วนใหญ่มีต้นทุนในชีวิตไม่เท่าเทียมกัน แต่ไม่ว่าใครจะมีต้นทุนชีวิตมากหรือน้อยแตกต่างกันอย่างไร สิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนั่นคือ วิธีคิดและความตั้งใจจริง อย่างเช่น สิบเอ็ด วิธีคิดในแบบฉบับของคนที่เดินไปสู่ความสำเร็จ แล้วกลับมาเล่าให้ฟัง เป็นแนวทางดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลานั้น ไม่ใช่แค่การเคารพเวลาของคนอื่นเท่านั้น แต่การตรงต่อเวลาหมายถึงความน่าเชื่อถือของตัวเรา การที่เราสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ดี รวมถึงเราเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เพราะเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกใบนี้ เมื่อเวลาเคลื่อนผ่านไปแล้ว เราไม่อาจย้อนเอาคืนมาได้ สอง จงทำงานอย่างมีหลักการ คุณค่าและหลักการที่ตัวเองยึดถือในการทำงานสำคัญมาก ถ้าต้องการประสบความสำเร็จ เช่น ถ้าการพัฒนาตัวเองคือคุณค่าสูงสุดของคุณ ต่อให้องค์กรไม่ได้บอกให้คุณไปเรียนภาษาเพิ่ม อยากรู้เรื่องเทคโนโลยีเพิ่ม คุณก็จะยังพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะนี่คือคุณค่าและหลักการสูงสุดที่คุณยึดถือ ดังนั้นถ้าคุณมีหลักการทำงานที่ดี ในระยะยาว คุณย่อมประสบความสำเร็จ เพราะมันคือนิสัยเล็กๆน้อยๆ แต่สม่ำเสมอที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ สาม พยายาม The harder you work, the luckier you get คือประโยคที่เฮนรี่ฟอร์ดพูดไว้ เพราะความโชคดี ความสำเร็จทั้งหลายนั้น ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย หากแต่มาจากการทำงานหนัก จากความพยายามของตัวเราเอง ดังนั้นยิ่งเราพยายามในวันนี้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสจะเป็นคนที่คนอื่นมองว่าโชคดีมากเท่านั้น ทั้งๆที่จริงๆเราก็สร้างมันขึ้นมาเอง สี่ มีทัศนคติเชิงบวก การมีทัศนคติเชิงบวกต่อโลกใบนี้ จึงสำคัญมากต่อการเป็นคนประสบความสำเร็จ เพราะมันหมายความว่าเราจะมองหาเรื่องดีๆ และเห็นแง่ดีของชีวิต และการทำงานในทุกสถานการณ์ ถ้าเราเป็นคนคิดบวก เราจะสามารถแก้ปัญหาและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ดังนั้น ฝึกหาส่วนที่ดีในทุกเรื่องให้สม่ำเสมอ ห้า บริหารพลังงาน การจัดการพลังงานในตัวมนุษย์ไม่เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะเราไม่อาจเอาตัวเองไปชาร์จไฟได้ เราจึงต้องจัดการพลังงานอย่างมีคุณภาพ เช่น การนอนให้เต็มอิ่ม การเลือกรับประทานอาหารที่จะทำให้ร่างกายใช้ความคิดใช้พลังได้ รวมไปถึงการออกกำลังกาย การทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทั้งสมอง จิตใจ และร่างกายของเรา มีพลังงานมากพอจะฝ่าฟันกับอุปสรรค และหน้าที่การงานให้ออกมาดี หก เปี่ยมไปด้วย passion เวลาที่คุณมี passion มันคือความมั่นใจที่แผ่ไปถึงคนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน คนในทีมจะสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นจาก passion นั้น และมีส่วนทำให้ทุกคนในทีมมีพลังตามไปด้วย และคุณสมบัติในการทำให้คนอื่นมี passion ตามเรานี้เอง ที่ถือเป็นอีกคุณสมบัติของการเป็นผู้นำหรือผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ เจ็ด เปิดกว้างรับฟัง การเป็นคนที่สามารถรับฟังคำวิจารณ์จากคนอื่นได้ ไม่ใช่แค่รับฟังจากคนที่อาวุโสกว่า หรือมีตำแหน่งสูงกว่าเราเท่านั้น แต่รับฟังได้ไม่ว่าคนนั้นจะเด็กกว่า หรือเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา เพราะทุกความเห็นล้วนมีความหมาย ถ้าคุณไม่มีนิสัยที่เปิดกว้างพร้อมรับฟัง คุณอาจพลาดคำแนะนำหรือเรื่องดีๆ ไปอย่างน่าเสียดาย แปด เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเก่งล้นฟ้า มีความสามารถเกินใคร แต่การเตรียมตัวให้พร้อมย่อมดีกว่าการไม่เตรียมตัว แม้แต่คนที่เก่งเท่ากัน ศักยภาพสูงมากเท่ากัน คนที่เตรียมตัวพร้อมกว่า ย่อมหมายความถึงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่า เก้า หมั่นเตือนตนด้วยตนเอง ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง สิ่งที่จะพลิกชีวิตกลับคืนมาสู่ความสำเร็จ คือการเริ่มต้นสื่อสารกับตนเอง พร้อมตั้งเป้าหมายอย่างจริงจัง การสื่อสารกับคนอื่นว่ายากแล้ว การสื่อสารกับตนเองยิ่งยากกว่า แถมยังบังคับยากอีกด้วย แต่คุณทำได้โดยการพูดกับตนเองหน้ากระจกทุกๆวัน จ้องเข้าไปในดวงตาเวลาพูด โดยนำสิ่งดีๆ มาพูดมาบอกตนเองทุกวัน เช่น เราตื่นมาพร้อมกับความสุข เราจะมีความสุขตลอดทั้งวัน เราจะทำงานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและความสำเร็จ เป็นต้น สิบ หลักธรรมตามแนวผู้สำเร็จ ได้แก่ อิทธิบาทสี่ กุญแจไขประตูสู่ความสำเร็จ หนทางสู่ความสำเร็จดังกล่าวนี้ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ผู้บริหารระดับสูง ตลอดจนผู้นำในระดับประเทศ ต่างนำมาปรับใช้ทั้งในชีวิตประจำวัน และการทำงาน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ อธิบายขยายความได้ว่า ฉันทะ หมายถึงความรักและความพอใจในสิ่งที่เราทำอยู่ เช่น การชอบทำบุญ ช่วยเหลือคนอื่น และรักในการให้บริการในหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบ หากเราเริ่มต้นสิ่งใดด้วยความรักและความพึงพอใจ จิตใจจะอิ่มเอมในการทำงานและปฏิบัติในสิ่งนั้น ถึงแม้จะมีอุปสรรคผ่านเข้ามา หรือได้รับแรงกดดันจากสิ่งแวดล้อม ทั้งในชีวิตและการทำงาน วิริยะ หมายถึง การมีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้ง เมื่อได้รับมอบหมายหน้าที่ ถึงแม้จะยากลำบากหรือมีอุปสรรค ก็จะสามารถผสมผสานเทคนิคจากการเรียนรู้และประสบการณ์ทำงาน จนกลายเป็นความเชี่ยวชาญ จิตตะ หมายถึงการทำงานหรือการดำเนินชีวิตด้วยเอาใจใส่ จดจ่อ มีสติอยู่กับขั้นตอนการทำงานนั้นๆ สิ่งนี้จะช่วยเสริมความรอบคอบในการทำงานและก้าวย่างในการดำเนินชีวิต วิมังสา หมายถึงการใช้สติปัญญาไตร่ตรอง ตรวจสอบและพิจารณาสิ่งต่างๆ ตามที่วางแผนไว้ ตลอดจนขั้นตอนการปฏิบัติ และสามารถวิเคราะห์ข้อดีหรือข้อเสียที่อาจเกิดขึ้น นำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงสิ่งต่างๆ ให้ถูกต้องและดีขึ้น สิบเอ็ด พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นวิธีคิดที่ได้ผลในทุกยุคสมัย โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การมองโลกในแง่ดี หรือมุมมองความคิดบวก จะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสดีในการดำเนินชีวิตและการทำงาน กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างกำลังใจให้เข้มแข็ง เช่น คนที่ตกงานแต่มีความสามารถในการตัดเย็บเสื้อผ้า ก็ดัดแปลงและเพิ่มเติมความรู้ เป็นการเย็บหน้ากากอนามัย ซึ่งทำด้วยผ้าชนิดต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ตามมาตรฐานความปลอดภัย และสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมอีกด้วย หลังจากที่ Mister Happii ได้พาไปรับชมและฟังแล้วนั้น Mister Happii คิดว่าหลักการข้างต้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ต้องอาศัยความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงตนเอง ลองสำรวจตนเองดูว่าต้องเพิ่มเติมหรือลดสิ่งใด เพื่อให้แผนงานที่วางไว้ประสบความสำเร็จตามต้องการ Mister Happii ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของเรา และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mister Happii เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ